สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปข่าวจังหวัดอุดรธานีเดือนกรกฎาคม 2563 ข่าวเดือนนี้ขอเริ่มที่ข่าววันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำประสบกนิกรชาวอุดรธานีร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 69 รูป ถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 มาต่อที่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 1 กรกฎาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีร่วมกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสา จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ 100 ล้านต้น ณ บริเวณพื้นที่สาธารณะห้วยปุ่งวัว ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน สถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 สนองพระราชประสงค์ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ณ บริเวณพื้นที่หนองน้ำธรรมเจดีย์วัดเกศรศิรคุณ หรือวัดป่าบ้านตาดหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี ประมงจังหวัดอุดรธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐเอกชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 430,000 ตัวเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2563 ณ แหล่งน้ำบึงบ้านโพหมู่ที่ 1 ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ เอกชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ สมาคมชาวไร่อ้อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ณ ศาลาบุญยสิงห์ วัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานีจัดโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ป่าตำบลเชียงหวาง ป่าตำบลเพนและป่าตำบลสุมเส้า ท้องที่บ้านสร้างคำหมู่ที่ 11 ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพนเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติให้ประเทศไทยพัฒนาอย่างมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีส่งมอบจักรยาน 308 คันให้นักเรียนที่เป็นเด็กดีครอบครัวมีฐานะยากจนใน 20 อำเภอ โครงการกาชาดมอบจักรยานให้น้องเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา จังหวัดอุดรธานีบูรณาการภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมจิตอาสาชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมี เราสร้างไปด้วยกัน เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมทั้งเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal ณ โรงเรียนบ้านขาวหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านขาว อำเภอเมืองอุดรธานี จัดบริการให้ความรู้ด้านวิชาชีพ การฝึกอาชีพด้านการเกษตรแปรรูปอาหาร การแจกเมล็ดพันธุ์พืช การให้บริการด้านสาธารณสุข การให้บริการตัดผม การบริการจากหน่วยงานของจังหวัดเพื่อปันสุขแก่ประชาชน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน เทียนพรรษาประจำปี 2563 ให้เทศบาลนครอุดรธานี นำไปทอดถวายวัดโพธิสมภรและวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงทั้งสองแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จังหวัดอุดรธานีจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ร่วมสืบสานพระราชปณิธาน ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 62 พรรษา ณ วัดโพสีใสสะอาด ชุมชนหนองใส เทศบาลตำบลหนองบัว จัดให้มีบริการทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมว ให้มีจำนวนที่เหมาะสม ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนผู้เลี้ยงสุนัขและแมว ได้ให้ความสำคัญในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และมีความรับผิดชอบต่อสัตว์ที่เลี้ยง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำคนต้นแบบตำบลวังทอง จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี ข้าราชการประชาชนในพื้นที่ ปักดำนาแปลงนาสาธิตศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ที่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง พื้นที่2ไร่2งาน ในการปักดำครั้งนี้ใช้พันธุ์ข้าวกข.6 จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจ ประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงวางรากฐานแบบอย่างการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตให้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถึงการปัจจุบัน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช นับเป็นปีที่ 132 ณ หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี และจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตลาดย่านธุรกิจเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รอบทุ่งศรีเมือง ล้างทำความสะอาดตลาดล่มขาวถนนคนเดิน เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศล น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนทุกภาคส่วน จังหวัดอุดรธานีจัดพิธีปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและให้บริการประชาชน และหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ให้บริการประชาชนเดือนนี้ 3 ครั้งใน 3 อำเภอประกอบด้วย วันที่ 10 กรกฎาคม จัดที่โรงเรียนบ้านโคกหนองแซง ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ วันที่ 17 กรกฎาคม จัดที่วัดเจริญศรัทธาบ้านหนองเม็ก หมู่ที่ 13 ตำบลขอนยุง อำเภอกุดจับ วันที่ 24 กรกฎาคม จัดที่องค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้า ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีรวบรวมขยะอันตรายจาก 180 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อส่งกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ขอความร่วมมือประชาชนคัดแยกก่อนทิ้ง ส่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ รวบรวมนำมากำจัดเพื่อลดปัญหาและอันตรายจากพิษจากขยะ จังหวัดอุดรธานีส่งต่อความห่วงใยเติมเต็มความรักความอบอุ่นแก่ผู้ขาดโอกาส ผู้ยากไร้และผู้ยากจนในสังคม ส่งมอบบ้านอุ่นรักตามโครงการซ่อมสร้างบ้าน 125 ปี 125 หลัง เฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานี 125 ปี และบ้านกาชาดในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอ พุทธศาสนิกชนชาวอุดรธานีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดมัชฌิมวาสและรอบพระอุโบสถวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2563 จังหวัดอุดรธานีเป็นหนึ่งใน 3 จังหวัดที่คณะอนุกรรมการลงพื้นที่ตรวจประเมินจังหวัดสะอาด ผู้ว่าอุดรชูอุดรโกคลีน การบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งจังหวัดทำความสะอาดและจัดระเบียบบ้านเมือง เทศบาลบ้านดุงบูรณาการความร่วมมืออำเภอบ้านดุง หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ เปิดตัวโครงการอุดรโกคลีน ล้างทำความสะอาดพื้นที่รับผิดชอบ ทาสีตีเส้นฟุตบาท ปรับภูมิทัศน์สถานีขนส่งให้สะอาดน่ามอง รองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวคำชะโนด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อบูรณาการความร่วมมืออำเภอหนองวัวซอ เปิดปฏิบัติการอุดรโกคลีน ปรับภูมิทัศน์และเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่รับผิดชอบ จังหวัดอุดรธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี องค์การบริหารส่วนตำบลนาดีเร่งกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะ เตรียมพื้นที่รองรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมต่อยอดทำปุ๋ยอินทรีย์แจกประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ขับเคลื่อนนโยบาย อุดรโกคลีน ปรับภูมิทัศน์คลองหมากแข้ง เปิดทางระบายน้ำป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในเขตเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และระดับอำเภอ ข้าราชการประชาชนในพื้นที่ตำบลขอนยูงจัดกิจกรรมอุดรโกคลีน ย้ำขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนทำทุกวันเพื่อให้บ้านเมืองสะอาดสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย รองรับการเจริญเติบโต องค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้าขับเคลื่อนโครงการถนนสวยเมืองสะอาดใส่ใจสิ่งแวดล้อม บูรณาการทุกภาคส่วนทำความสะอาดถนนสามแยกโรงเรียนสุมเส้าวิทยา เส้นทางท่องเที่ยวเชิงศรัทธาคำชะโนด ณ สามแยกโรงเรียนสุมเส้าวิทยาหมู่1ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญ อำเภอบ้านดุงบูรณาการความร่วมมือส่วนราชการประชาชนในพื้นที่ ปลูกต้นราชพฤกษ์110 ต้น สร้างพื้นที่สีเขียวสร้างความร่มรื่นรอบเกาะคำชะโนด ตามนโยบายอุดรโกกรีน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีหารือคณะกรรมการบริหารคำชะโนดและอำเภอบ้านดุง จัดระเบียบร้านค้าและแผงจำหน่ายลอตเตอรี่ย้ำคำนึงถึงความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชนเป็นหลัก ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แถลงผลการระดมกวาดล้างการแข่งรถและโชว์บททำลายท่อไอเสียดัดแปลง ณ บริเวณลานหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีมูลนิธิปิดทองหลังพระปัจฉิมนิเทศ พนักงานโครงการและอาสาสมัครพัฒนาหมู่บ้านโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฐานราก ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของชนบท ทั้งระบบน้ำการเกษตรระดับครัวเรือน รองรับการคืนถิ่นสู่อาชีพเกษตรอย่างยั่งยืน กรมชลประทานจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมการพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำห้วยมง จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรหนองคาย รับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่1ณ ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์หอจังหวัดอุดรธานี คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีกาดไม่ตก ย้ำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 สวมหน้ากากอนามัยล้างมือ งดเอามือสัมผัสใบหน้าจมูกปากเว้นระยะห่างและงดเข้าไปในสถานที่แออัด เพื่อป้องกันตนเองห่างไกลโรค พร้อมขอโอกาสมอบกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีกับนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเวทีฟังเสียงประชาชน 4 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศึกษาแนวเส้นทางโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 นครราชสีมาหนองคายระยะทาง 356 กิโลเมตร เตรียมพัฒนาเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ เชื่อมต่อการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ด้านศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองอุดรธานีชูบ้านอบอุ่น แก้ไขปัญหาผู้ติดสารเสพติดจิตเวชส่งต่อข้อมูลพื้นที่บูรณาการครอบครัวชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาคืนคนดีสู่สังคม คณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอความต้องการ ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ปัญหาภัยแล้ง และปัญหายาเสพติดที่จังหวัดอุดรธานี ประชุมร่วมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เตรียมจัดงานแฟชั่นนวัตกรรมผ้าและสิ่งทอชุมชนครั้งที่ 2 ชมการเดินแบบแฟชั่นผ้าสิ่งทอจากดารานางแบบชื่อดัง และเหล่านางแบบเซเลบริตี้ชมช็อปผลิตภัณฑ์ผ้าทอชุมชนระดับพรีเมียม 31 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลอุดรธานี นางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ 7 นำคณะลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานงานบริการประชาชนของสำนักงานสัมพสามิตพื้นที่อุดรธานีสาขากุมภวาปี การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุมภวาปี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอุดรธานีเพื่อให้การรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ในขณะที่ปี 2563 มีหน่วยงานรัฐสมัครขอรับการรับรองมาตรฐาน 2,231 ศูนย์ คณะกรรมการกำหนดลงพื้นที่ตรวจประเมิน 463 ศูนย์ อำเภอกุมภวาปีจัดโครงการ 10 Friendship of DOPA Excellence 2020 ปลูกฝังจิตสำนึกการปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ และที่ปรึกษาสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ บรรยายให้ความรู้สถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย ผู้ตรวจการแผ่นดินนำคณะลงพื้นที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหากลิ่นโรงงานยางพารา หลังชาวบ้านร้องเรียนสร้างมลภาวะทางกลิ่น รับฟังสรุปพร้อมแนะแนวทางแก้ไข ชื่นชมจังหวัดอุดรธานีที่บูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหากลิ่นโรงงานยางพารา จังหวัด โรงงาน ประชาชน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหามาต่อที่โครงการน้ำเต็มนาผู้ว่าพาดำนำชุมชนพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 วันที่ 19 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจูงมือประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีนำเกษตรกรดำนาแปลงนาบ้านโนนสว่างตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองพร้อมเยี่ยมชมการแปรรูปกล้วยตากก้านตองของดีของฝากอำเภอเมืองอุดรธานี วันที่ 22 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรดำนาแปลงนาเกษตรกรที่อำเภอกุมภวาปี สืบสานรักษาประเพณีท้องถิ่น ลดต้นทุนการผลิตข้าวของชาวนา วันที่ 24 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นำนายอำเภอพิบูลรักษ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนและกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ ดำนา ณ แปลงนาบ้านดอนกอยศรีวิไลหมู่ที่ 7 ตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์สำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีจัดพิธีเจริญจิตภาวนาหมายเลขทะเบียนรถสวยทั้งรถกระบะและรถเก๋งเสริมสิริมงคลผู้ครอบครอง พร้อมเชิญชวนร่วมงานประมูลทะเบียนเลขรถสวยสำหรับรถเก๋งรถกระบะ 4 ประตู รถแวน กอ.ก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภ 19-20 กันยายน 2563 ณ โรงแรมนภาลัย ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 042207605 หรือ 0806212537 ปิดท้ายข่าวกับการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดครั้งที่ 3/2563 จัดทำโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2563 และพิจารณาทบทวนโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณพุทธศักราช 2565 จากงบของจังหวัด แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเดือนสิงหาคม 2563 ในการประชุมกรมการจังหวัดครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ